คณะศรัทธาวัดสักทองวนาราม จัดเตรียมงานประเพณีถวายข้าวพระพุทธประจำปี 2563 ค่ะ
ที่บริเวณวัดสักทองวนารามเขตเทศบาลนครแม่สอด คณะศรัทธาวัดสักทองวนาราม ร่วมกันจัดเตรียมงานประเพณีถวายข้าวพระพุทธประจำปี 2563 โดยทางคณะกรรมการวัดสักทองวนาราม ได้ร่วมกันจัดเตรียมงานทำบุญประเพณี ถวายข้าวพระพุทธ เพื่อเป็นพุทธบูชาและอนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม ซึ่งเป็นประเพณีของชาวแม่สอดที่ได้กระทำสืบทอดปฏิบัติกันมาเป็นประจำทุกๆปี โดยมีกำหนดการคือ วันอังคารที่ 25 เดือนสิงหาคมเวลา 9:29 น.คณะศรัทธาร่วมกันหุงข้าวจัดเตรียมและรวบรวมวัตถุดิบในการปรุงข้าวมัทุปายาตและกวนข้าวทิพย์ในเวลา 9 นาฬิกา เริ่มรวมจตุปัจจัยและเครื่องไทยธรรมจนถึงเวลา 21 นาฬิกา และในวันพุธที่ 26 เดือนสิงหาคมเวลา 5 นาฬิกาทำพิธีถวายข้าวพระพุทธเวลา 7 นาฬิกาทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรและพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี จึงประชาสัมพันธ์เรียนเชิญคณะศรัทธา พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตามวัดต่างๆ ในวันอังคารที่ 1 กันยายน ณ วัดบุญยวาส วัดแม่ซอดหน้าด่านและวัดอรัญญเขต วันพุธที่ 9 กันยายน ณ วัดดอนชัย วัดชุมพลคีรี และวัดดอนแก้ว วันพุธที่ 16 กันยายน ณ วัดมณีไพรสนและวัดสุนทรีกาวาส จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญในวันและเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน